สวัสดีค่ะ มาม่าเองค่ะ มาพบกับมาม่ากันเป็นประจำเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้มาม่าจะมาชวนเพื่อนๆทำปีกไก่เนยกระเทียมค่ะ สูตรนี้เปรี้ยวเค็มแล้วก็หวานนิดหน่อยนะคะ หอมอร่อยมากๆเลยค่ะ เป็นสูตรที่ทำง่ายๆเหมือนเดิมนะคะ ใช้ได้ทั้งหม้อทอดไร้น้ำมันแล้วก็กระทะได้เลยค่ะ ขั้นตอนและวัตถุดิบส่วนผสมมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆเตรียมปีกไก่ค่ะ มาม่าจะใช้ทั้งปีกไก่บนแล้วก็ปีกไก่กลางนะคะ นำมาหั่นนะคะ เราก็จิ้มให้ทั่วแบบนี้นะคะ เวลาเรานำไปหมักส่วนผสมเนี่ย เขาจะได้เข้าเนื้อได้ไวค่ะ ปีกไก่ทั้งหมดมาม่าใช้อยู่ที่ประมาณ 1,100 กรัมนะคะ พอเราจิ้มนะคะ ปีกไก่เนี่ยจนทั่วเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะไปเริ่มผสมกันเลยนะคะ มาม่าจะใส่น้ำตาลทรายลงไปก่อนค่ะ อยู่ที่ 1 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยเกลือป่น 2 ช้อนชา พริกไทยดำหรือพริกไทยขาวก็ได้ค่ะ 1 ช้อนชา ตามด้วยผงกระเทียม 3 ช้อนโต๊ะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีผงกระเทียมใช้กระเทียมสดแทนได้เลยนะคะ แล้วใส่ผงปาปริก้านะคะ เพื่อเพิ่มสีให้สวยค่ะ ประมาณ 1 ช้อนชา จากนั้นก็ให้เพื่อนๆคลุกผสมให้เข้ากันก่อนค่ะ พอเข้ากันดีแล้วนะคะ มาม่าก็จะมาเติมน้ำมันพืชลงไปอยู่ที่ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็คลุกผสมให้เข้ากัน พอคลุกผสมจนเข้ากันดีแล้วนะคะ มาม่าก็จะหมักพักเอาไว้ก่อนนะคะ อยู่ที่ขั้นต่ำ 1 ชั่วโมงค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆมีเวลาเยอะนะคะ ก็ให้หมักไปเรื่อยๆนะคะ 2-3 ชั่วโมงก็จะยิ่งดีค่ะ พอหมักจนครบเวลาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะ คลุกผสมอีกรอบนึงค่ะ กับด้านล่างขึ้นด้านบนนะคะ แล้วเราจะใส่แป้งข้าวโพดตามลงไปค่ะ เพื่อนๆสามารถใช้เป็นแป้งทอดกรอบ หรือว่าแป้งมันก็ได้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆเลยค่ะ จากนั้นก็คลุกผสมให้เข้ากันดีค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วมาม่าจะนำไปอบต่อในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ เนื่องจากวันนี้เรามีปีกไก่อยู่2ส่วนนะคะ กลางกับบนนะคะ ก็ให้เพื่อนๆจัดเรียงเป็นส่วนบนก็ส่วนบนไปเลยนะคะ เวลาทอดออกมาเนี่ยความหนานะคะ เขาจะเสมอกันค่ะ ก็จะทำให้สุกได้พร้อมกันนะคะ จากนั้นมาม่าจะใช้อุณหภูมิอยู่ที่ 350 องศานะคะ อยู่ที่ด้านละประมาณ 15 นาทีค่ะ พออบจนครบเวลาในช่วงแรก 15 นาทีแรกก็ให้พลิกกลับด้านนะคะ แล้วก็อบต่อนะคะ อุณหภูมิเท่าเดิมเวลาเท่าเดิมต่อเลยค่ะ พออบจนครบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ออกมาก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ ดูสีสวยแล้วก็หอมมากๆเลยนะคะ ขั้นตอนนี้เราจะมาทำซอสเนยกันนะคะ มาม่าจะใช้เนยละลายนะคะ เป็นเนยจืดอยู่ที่ 60 กรัม ใส่เกลือป่นลงไป 1 ช้อนชา น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็พริกไทยป่นประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ ตามด้วยผงกระเทียมหรือกระเทียมสับนะคะ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็คนผสมให้เข้ากันค่ะ จากนั้นมาม่าจะเพิ่มความเปรี้ยวนิดหน่อยนะคะ ด้วยน้ำมะนาวค่ะ ใช้อยู่ที่เศษ3/4ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ใส่ผงพาสลีย์ลงไปค่ะ ใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ แค่เพิ่มสีสวยแล้วก็กลิ่นนิดหน่อยค่ะ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆนะคะ นำซอสเนยของเราเนี่ยใส่ลงไปนะคะ บนไก่ของเราค่ะ แล้วก็คลุกผสมให้เข้ากันค่ะ แค่นี้ปีกไก่ซอสเนยกระเทียมของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดูน่าทานมากๆเลยนะคะ ตัวปีกไก่เนี่ยก็สุกกำลังดีเลยค่ะ มีความกรอบเล็กน้อยนะคะ จากผิวด้านนอก แล้วด้านในก็นุ่มอร่อยเลยค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆสนใจนะคะ หรือชอบปีกไก่อยู่แล้ว อย่าลืมลองนำสูตรนี้ไปทำตามกันดูนะคะ ถ้าหากถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปต่อไปของมาม่าค่ะ สำหรับคลิปนี้มาม่าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ